เรื่องพิเศษของคุณคือเรื่องใด เรื่องที่พิเศษของคุณคือเรื่องใด ว้าวว้าวว้าวใจเย็นนะคะ เรื่องที่พิเศษของคุณคือเรื่องใดนะคะ เอาใหม่เนาะแม่หมอขอสามใบ เรื่องพิเศษที่จะเข้ามาหาคุณเลยนะคะ คือเรื่องใดนะคะ มาดูสามใบ ว้าว The Hierophant นะคะ มีความสงบสุข มีความสุขนะคะ สบายใจนะคะไพ่พระนะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุณนะคะโอ้เรื่องดีๆนะคะ สิ่งปกห้าถ้วย อะไรคะ อารมณ์ไม่โอเคเหรอคะภาวะอารมณ์ไม่โอเค แต่ไม่เป็นไรนะคะ คุณจะได้รับการเยียวยาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ ว้าวหกเหรียญนะคะ คุณจะได้รับแน่นอน รับสิ่งดีๆ แน่นอนนะคะ โอ้ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ กดติดตามด้วยจ้า